ทีนี้ไปดูแลสุขภาพกันสักนิดค่ะ พาคุณผู้ชมไปที่โรงพยาบาลพังงาค่ะ ได้มีการจัดกิจกรรมสัปดาห์เภสัชเพื่อประชาชนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้แนวคิดเภสัชรวมใจห่วงใยประชาชนค่ะ ที่โรงพยาบาลพังงา อำเภอเมืองจังหวัดพังงาค่ะ นายแพทย์พีรวิทย์ปิ่นพิทักษ์ หัวหน้ากลุ่มภารกิจด้านบริการทุติยภูมิและตติยภูมิ โรงพยาบาลพังงา การเป็นประธานเปิดกิจกรรมสัปดาห์เภสัช โดยมีคณะแพทย์ พยาบาล เภสัชกร เจ้าหน้าที่เภสัชกรรม รวมไปถึงมีนักศึกษาเภสัช เภสัชศาสตร์นะคะ ที่ว่าฝึกงานอยู่ และก็ประชาชนนี่แหละค่ะมาให้บริการที่โรงพยาบาลพังงานะคะ มารวมกันแล้ว ซึ่งในงานเนี่ยค่ะมีการจัดการแสดงประกอบเพลงของเภสัชกร และก็มีเจ้าหน้าที่นักศึกษาฝึกงาน ให้ความรู้กับประชาชนเกี่ยวกับโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง รวมไปถึงมีกิจกรรมสันทนาการต่างๆที่เชื่อมโยงความรู้เกี่ยวกับยาสมุนไพร และก็มีการแจกรางวัลให้กับคนที่มาร่วมกิจกรรมด้วยค่ะ
เภสัชกรหญิงศศิประภาตุลาก็บอกว่าจากวิสัยทัศน์ของสภาเภสัชกรรมวาระที่สิบได้กำหนดไว้ว่าสภาเข้มแข็งวิชาชีพก้าวหน้าชาวประชาวางใจก็มีนโยบายที่มุ่งสร้างความเข้มแข็งด้านสังคมคือ Great Social Trust บทบาทสังคมแกร่งสังคมไทยไว้วางใจเรื่องยาต้องเภสัชกร
ค่ะ
ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้ก็เพื่อให้ประชาชนและผู้รับบริการโรงพยาบาลพังงาได้เข้าถึงข้อมูลด้านยามากขึ้นแล้วก็จะได้ใช้ยาอย่างปลอดภัยต่อไปค่ะ
อืมนี่เราได้เห็นเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์เข้ามาเต้นกันนะนะน่ารักเทียวนะคะ
อืม
เป็นกิจกรรมดีๆที่โรงพยาบาลพังงาเขาจัดขึ้นค่ะ